نستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน ขอย้ำเตือนตัวผมเองและพี่น้องให้มีความตักวา มีความยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้มากๆความตักวาและความยำเกรงนั้นจะนำพาพวกเราทั้งหลายไปสู่หนทางแห่งชัยชนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ พูดคุยในคุตบะห์วันศุกร์ในวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นหญ้าปากคอก เป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายก็ เรียนรู้กันอยู่แล้วบ้างนะครับจากสิ่งที่เรานั้นได้เรียนมากันในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนา นั่นก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่ามารยาท ในการกินอยู่ ซึ่งแน่นอนว่า ปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับข้อมูลทางวิชาการในช่วงนี้เนี่ย เข้มข้นพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องยากๆเรื่องเกี่ยวกับอะกีดะห์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของนิติบัญญัติศาสนบัญญัติต่างๆวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่ว่าหลายๆคนก็อาจ จะไม่รู้มาก่อน นะครับแน่นอนว่า ในการศึกษาศาสนาเนี่ยไม่มีใครเรียกว่าเป็นผู้ที่ฉลาดกว่ากันหรือโง่กว่ากัน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเนี่ยพยายามในการที่จะ ค้นคว้าหรือว่าศึกษาหาความรู้มากน้อยเพียงใด พี่น้องที่รักครับ มารยาทในการกินอยู่มารยาทในการรับประทานอาหารมารยาทในการดื่มกินของบรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะสังเกต จากมารยาทการกินการอยู่ร่วมโต๊ะอาหารกันของคนทั่วทั้งโลก ขึ้นชื่อว่าประเทศที่เรียกว่าสุดยอดของมารยาทซึ่งเป็น มารยาทในการรับประทานอาหารชั้นเลิศเลยก็ว่าได้นั่นคือประเทศฝรั่งเศส เท่าที่ผมจะพอมีข้อมูลอยู่บ้าง นะครับประเทศนี้เขาจะมีการกินการอยู่ที่เรียกได้ว่าสังคม ของคนในยุคปัจจุบันเนี่ย นะครับก็มักจะนำมารยาท ของคนประเทศนั้นน่ะมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการ รับประทานอาหารการวางช้อนการจัดจาน หรือแม้แต่การวางผ้ากันเปื้อนต่างๆเขามีวิธีการในการวางเลยว่าถ้าหากว่าเอาช้อนเวลาเรากินอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ช้อนเนี่ย ให้เราวางคู่กันไว้ด้านใดด้านหนึ่งอาจจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้แต่วางคู่กันอันนี้คืออิ่มแล้ว คนเสิร์ฟอาหารเขาก็จะไม่ตักอาหารเพิ่มให้กับเรา หรือเราอาจจะวางแยกออกจากกันก็คือเอาช้อนส้อมกับช้อนยาววางแยกออกจากกันตรงกลางเว้นที่เอาไว้อันนี้หมายความว่าคนคนนั้นยังกินไม่อิ่มไอ้คนเสิร์ฟต้องตักอาหารให้เพิ่ม เขามีมารยาท การวางผ้ากันเปื้อนการจะต้องใช้ เวลาจะกินสเต็กเนี่ย ส้อมใช้อย่างไรมีดใช้อย่างไร ถ้าใช้แบบนี้ก็ผิดนะ ใช้ในแบบของเราก็ผิดแบบที่เราถนัดน่ะ ต้องจับแบบนั้นจับแบบนี้มีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมด แล้วเวลาเราไปสถานที่ที่ว่ามันหรูๆแพงๆโดยบังเอิญเช่นเขาเชิญไปงานแต่งหรืออะไรเนี่ยบางทีมันมีสังคมที่มันสูงไปกว่านั้น คนเขาก็จะดูว่าเรานี่เป็นไม่เป็น ได้รับการฝึกอบรมมาหรือเปล่า นะครับซึ่งจะบอกเลยว่ามารยาทเหล่านี้เป็นมารยาทที่มนุษย์เนี่ยกำหนดขึ้นมาเอง เมื่อมนุษย์ตั้งขึ้นมาแล้วก็บัญญัติเอาว่านั่นคือมารยาทของสังคมผู้ดีก็ว่าไป แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะวางช้อนจัดโต๊ะใช้มีดยังไงก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับมนุษย์ไหม กับสิ่งที่มนุษย์วางกฎกันขึ้นมาเอง แต่สำหรับมุสลิมสำหรับอิสลามอัลลอฮ์มีมารยาทในเรื่องนี้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาสอนจนหมดแล้ว แล้วมารยาทที่นบีบอกไว้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงมีประโยชน์ปลอดภัย แล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันว่าทำไมถึงให้ทำแบบนั้นทำไมถึงให้ทำแบบนี้ ทำไมถึงให้กินมือขวาล่ะทำไมถึงให้นั่งกินนั่งดื่มล่ะ ทำไมถึงจะต้องตักอาหารอยู่ข้างหน้ามันมีเหตุผลและหลักฐานไว้รองรับหมดเลย หรือแม้แต่ทฤษฎีทางการแพทย์ก็ถูกยอมรับในยุคหลังๆพี่น้องครับ เวลาเราจะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง นะถ้าเป็นมนุษย์ตั้งขึ้นมา มารยาทของคนไทยจะดื่มน้ำดื่มชาซดน้ำแกงมารยาทของคนไทยยังไง เวลากินต้องไม่มีเสียงดัง ต้องซดให้เงียบที่สุดถ้ามีเสียงดังนี่คือเสียมารยาท แต่พอไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น การซดน้ำแกงการซดน้ำการดื่มน้ำต้องดื่มให้มันเสียงดังเข้าไว้ เพราะเขาเชื่อว่าเขาเข้าใจว่าการดื่มผ่านลิ้นแล้วมีเสียงดังเนี่ยมันจะทำให้อาหารนั้นอร่อยเป็นการให้เกียรติคนที่ทำอาหารให้แก่เราเป็นอย่างนั้นไปอีก หมายความว่าวันนี้ถ้าเราซดดังในประเทศเราเราเป็นคนไม่มีมารยาทแต่ไปซดดังในประเทศญี่ปุ่นเราเป็นคนมีมารยาทอย่างนั้นหรือ พอเวลาเรามาอยู่ประเทศไทยนะครับเราไปอยู่ญี่ปุ่นเรากินเสียงเบาๆไม่มีเสียงดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเรากลายเป็นคนไม่มีมารยาทไปซะแล้วเพราะเราไม่ให้เกียรติคนทำอาหาร นี่คือกฎที่มนุษย์ตั้งขึ้นแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นไหมไม่เกิดครับ แต่กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกเอาไว้ให้นบีมาสอน นะครับไล่เป็นข้อๆไปเลยประการที่หนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะห์อัลกุรอานยาอายุฮัลลดีนะอามานูกุลูมินตอยยิบาต โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอันนี้อัลลอฮ์ใช้บรรดาผู้ศรัทธามุสลิม ไม่ต้องไปพูดถึงต่างศาสนาเลย เจาะจงมาที่นี่เลยว่ากุลูมินตอยยิบาตจงกินแต่สิ่งที่ดีๆบริโภคแต่สิ่งที่ดี คำว่าตอยยิบาตนี่มันรวมถึงอาหารที่ฮาลาลด้วย นะครับถูกต้องตามหลักการสะอาดเชือดโดยมุสลิมมันกล่าวนามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่สัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บไม่มีกรงเล็บ ลักษณะแบบนี้ก็มีอยู่ในเงื่อนไขอยู่แล้ว แล้วนอกจากเนี้ยมันก็ยังรวมไปถึงว่าอาหารนั้นต้องมีประโยชน์แก่เราด้วย อะไรที่เรากินเข้าไปแล้วมันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายเช่นผงชูรส นะครับถ้ามันกินเข้าไปแล้วมันปริมาณมากๆมันเกิดผลเสียต่อร่างกายเราก็ต้องหยุดลดให้มันน้อย นะครับบางคนนะครับอาหารบางอย่างไม่ถูกกับบางคนเราก็ต้องหยุดเราแพ้อาหารทะเลเราก็เลี่ยงในการกินอาหารทะเล นั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นที่อนุมัติแต่อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนนั้นๆเช่นเรามีอายุแล้วเราเคยกินของที่มันได้ในอดีตในยุคปัจจุบันเรากินไม่ได้ละไขมันในเส้นเลือดหรืออะไรมันจะตามมา อัลลอฮ์ก็บอกว่าบริโภคแต่สิ่งที่ดีๆแล้วเมื่อบริโภคต่อสิ่งที่ดีๆแล้วเนี่ยก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย นะครับให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ประการต่อมาเมื่อเรากินสิ่งดีๆแล้วก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร นะครับท่านอุมัร บินอบีซะลามะห์ได้กล่าวได้เล่าเอาไว้ว่าในตอนที่ฉันเป็นเด็กเนี่ยฉันได้อยู่บ้านกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่บ้านของท่านรอซูล ในขณะที่กินอาหารเนี่ยนะ ท่านรอซูลก็คอยพร่ำสอนฉันอยู่ตลอดแล้วนบีก็บอกกับฉันว่ายากุลามุซัมมิลละ โอ้เด็กน้อยเอ๋ยเวลาเจ้ากินเนี่ยนะให้เจ้ากล่าวนามของอัลลอฮ์ด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ง่ายๆเลยเป็นดุอาสั้นๆง่ายๆเวลาเราจะกินอะไรเนี่ยมอบหมายต่ออัลลอฮ์ เพราะเราไม่รู้ว่าหนึ่งอาหารนั้นมันอาจจะมีพิษหรือเปล่ากินเข้าไปแล้วมันจะเกิดอันตรายต่อร่างกายเราไหม มันรวมไปทุกอย่างเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ว่าเรากินเพื่ออัลลอฮ์นะ แต่ถ้ามันมีสิ่งใดที่มันไม่ดีแอบแฝงเราก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ เมื่อเจ้าบิสมิลลาห์แล้ววะกุลมิม วะกุลบะมิบิยามีนิกะเวลากินก็รับประทานข้างขวา อย่ารับประทานข้างซ้าย เมื่อเจ้ารับประทานข้างขวาแล้ว เมื่อเจ้ารับประทานข้างขวาแล้วนะครับ วะกุลุมิมมายะลีกและจงรับประทานอาหารสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวก่อน เวลาเราไปรับประทานอาหารรวมกับใครเข้าไว้เนี่ย นั่งรวมๆกันเนี่ยตักสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก่อน นะอย่าไปเอื้อมไปในที่ที่มันไกลคนเขาอาจจะมองว่าเรานั้นไม่มีมารยาทได้ เนี่ยถามว่ามารยาทเนี่ยสังคมทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับกันอยู่แล้วแต่อิสลามนะบอกเอาไว้แล้วนะ 1,400 กว่าปีว่า เนี่ยคือมารยาทที่ดี คนจะไม่มองเราว่าเป็นคนที่ตะกะตะกามหรือว่ามูมาม แล้วเหตุผลที่นบีบอกว่าให้กินมือขวาเนี่ย นะครับท่านอุมัรบินอบีซะลามะเนี่ยท่านก็ได้บอกเอาไว้บอกว่า ฉันเนี่ยนะพอนบีสั่งเนี่ยฉันก็ฝึกทำจนกระทั่งว่าฉันเนี่ยเคยชินกับมัน ทำจนติดเป็นนิสัยนั่นบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงว่าสิ่งเหล่านี้ต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเด็กที่มันกินมือซ้ายมันถนัดนะซ้ายเขียนหนังสือมือซ้ายทำกิจกรรมมือซ้ายอะไรก็ตามแต่เรื่องกินต้องบังคับให้กินมือขวาให้ได้ฝึก เพราะนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะอินนัชชัยฏอนะยะกุลูบิชิมาลิฮิวะยัชรบุบิชิมาลิฮิเพราะว่าชัยฏอนมันกินมือซ้ายแล้วก็เวลาดื่มน้ำมันก็ดื่มมือซ้ายด้วย นี่คือสิ่งที่นบีบอก เอา แล้วเราจะตามพฤติกรรมของชัยฏอนไหม นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึก สังเกตไหมว่าอะไรที่เป็นการเลียนแบบพฤติกรรมของกุฟาร์มุชริกีนเราไม่ทำอะไรที่เป็นการเลียนแบบพฤติกรรมของชัยฏอนเราไม่ทำเพราะโดยธรรมชาติของชัยฏอนเนี่ยมันถนัดซ้ายแต่เราไม่ได้ไปเปรียบว่าคนคนหนึ่งที่ถนัดซ้ายแล้วเหมือนชัยฏอนไม่ใช่แต่ตอนกินตอนดื่มเนี่ยเราต้องกินมือขวา นี่คือสิ่งที่นบีนั้นได้สอนเอาไว้ แล้วเวลาจะดื่มนบีก็สอนอีกนะครับนบีสอนเอาไว้ นะในขณะที่จะดื่มน้ำเนี่ยโดยท่านอานัสได้กล่าวเอาไว้ว่า ยะตะนัฟฟะซุ ฟิชชะรอบิซะลาซันวะยะกูลุอินนะฮูอัรวาวะอับเราะวะอัมเราะ ท่านนบีบอกว่าเวลาเจ้ากินน้ำเนี่ย นะ จงหยุดเพื่อหายใจ3ครั้งเมื่อดื่มคือแบ่งช่วงการกินน้ำเนี่ย แก้วนึงเนี่ยที่เรากินกันเนี่ยปกติเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะดื่มเอื้อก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 ทีเดียวรวด แต่นบีจะแบ่งการกินออกเป็น3ครั้ง กินก่อน ครั้งหนึ่ง พักหายใจสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็กินเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งทำอย่างเงี้ยแก้วหนึ่งคือ3หายใจว่างั้นเถอะ ไม่ได้รีบร้อนกินให้มันหมด เพราะอะไรเพราะนบีบอกเอาไว้ว่ามันทำให้อิ่มกว่าการกินแบบเนี้ยมันจะทำให้อิ่มกว่า ทำไมถึงอิ่มกว่าเพราะบางคนเนี่ย กินไปทีเดียวเอื้อกนึงแก้วหนึ่งไม่พอเอาซัดแก้วที่2ต่อยังไม่อิ่มท้องเนี่ยมันยังร่างกายของเราเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกรับรู้คือมันน้ำมันลงไปเร็วจนกระทั่งว่าร่างกายไม่ทันปรับว่า อิ่มแล้วหรือยัง พอเรากินเข้าไปเยอะมันก็แน่นจนเกินพอดีแล้วนบีก็บอกอีกว่านอกจากมันอิ่มกว่าแล้วเนี่ยมันก็ยังปลอดภัยกว่าปลอดภัยยังไงเวลาเราดื่มน้ำโดยที่เราไม่พักหายใจเลยมันอาจจะทำให้เราสำลักได้ บางคนนี่สำลักน้ำสำลักอาหารถึงตายก็มีมันติดหลอดลม มีครับถึงตาย มันเป็นความปลอดภัยมากกว่าและที่สำคัญนบีก็บอกว่ามันน่าดูกว่า คือหมายความว่ามันดูมีมารยาทกว่าใครมองเราแล้วก็ดูว่าเป็นคนที่มีมารยาทไม่ตะกะตะกามไม่ตะกุมตะกาม หิวกระหายมาจากไหนไม่ใช่ พี่น้องจะสังเกตเห็นใช่ไหมว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับวิธีการกินของคนในยุคใหม่เนี่ย โดยเฉพาะไอ้พวกคนที่เรียกว่าเน็ตไอดอลหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยมักจะดู หม่อมนู่นหม่อมนี่รับประทานอาหารกันแต่ละอย่างกินแปลกๆปริมาณเยอะๆแข่งกันกิน นะครับมีการกินแบบ KSMR นะเอาไมค์มาติดไว้ตรงเสื้อ นะแล้วก็เคี้ยวให้อาหารให้มันเสียงดังมีฟังดูแล้วมีรสชาติมีอรรถรสคนฟังคนเห็นก็อยากดูอยากกินตาม นะครับลักษณะของการรับประทานอาหารของเขากินกันแบบยัดๆกินเข้าจุเข้าไว้ มีหนำซ้ำคนเหล่านี้ก็ยังวิจารณ์ในเรื่องของอาหาร นะมีการรีวิวอาหารกินไม่ดีรสชาติไม่ได้แดกไม่ได้อย่าไปกินร้านนี้อะไรเงี้ย นี่คือลักษณะนะ ของสังคมในยุคปัจจุบัน ที่มุสลิมแล้วเราได้หลายคนเนี่ยพอเปิดร้านอาหารปุ๊บก็จะมีมุสลิมหลายๆคน ที่จะออกมาไปคอยรีวิวอาหารรสชาติผ่านไม่ผ่านอร่อยไม่อร่อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอิสลามก็ห้ามนะนบีเนี่ยห้ามเลยนะการที่จะไปตำหนิอาหารไปวิพากษ์วิจารณ์ วิธีการที่นบีจะกินเนี่ยอะไรที่นบีชอบนะครับนบีก็จะกินอะไรที่ไม่ชอบนบีก็แค่กินให้มันน้อยลงหรือไม่ก็เดินจากไปแค่นั้นเอง นี่คือแนวทางของท่านรอซูล นี่บ่งบอกถึงความมีมารยาทไอการที่เราไปบอกว่าร้านอาหารของเขาไม่อร่อยแล้วก็ไปใช้วาทกรรมว่าแต่ว่าลิ้นคนเรามันไม่เหมือนกันนะแต่คุณบอกไปแล้วว่าไม่อร่อยเนี่ยไอคนที่ติดตามที่ดูเราอยู่เขาก็อาจจะคิดว่าไม่อร่อยมันก็ส่งผลต่อพี่น้องมุสลิมของเรา เราต้องยอมรับใช่ไหมว่าเราเองเนี่ยเวลาทำอาหารอยู่ที่บ้านเนี่ยเมียของเราภรรยาของเราเนี่ยบางวันก็อร่อยบางวันก็ไม่อร่อยทั้งๆที่เป็นเมนูเดียวกันนั่นแหละ บางวันฝีมือตกบางวันฝีมือดี ฉะนั้นเราร้านอาหารที่เขาทำอาหารขายเนี่ย วันที่เราไปกินอาจจะไปเจอแจ็คพอตไม่อร่อยก็ได้ มันไม่แปลกครับแต่ว่าไม่ใช่สิทธิหน้าที่ของมุสลิมที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของอาหารเหล่านี้ นะอันนี้คือสิ่งที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกเอาไว้ เวลาเราจะรินน้ำเราจะส่งเครื่องดื่ม นะเครื่องดื่มเวลาเรานั่งรวมกันอยู่เนี่ยปกติเวลามีคนเสิร์ฟอาหารใช่ไหมครับพี่น้องมีคนเสิร์ฟน้ำให้แก่เราเวลาเราไปนั่งตามงานแต่งงานหรือว่าไปที่ไหนก็ตามแต่มีคนเขายกน้ำมาให้เราในยุคสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีของเราเนี่ยนะครับ นั่งอยู่แล้วบรรดาซอฮาบะห์ก็ล้อมวงอยู่ ด้านขวาของท่านนบีเนี่ยมีชาวอาหรับเบดูอินคนหนึ่ง ก็คือเป็นชาวอาหรับธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ซอฮาบะห์แต่อย่างใดนะครับเป็นอาหรับเบดูอิน นั่งรวมกับท่านรอซูล ส่วนด้านซ้ายมือเป็นท่านอบูบักรอัสซิดดีกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของท่านรอซูลเลยก็ว่าได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ระหว่างคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ กับอีกคนนึงที่แบบว่าเป็นคนสนิทอ่ะคนที่เรารักอ่ะ เราจะให้ใครก่อนโดยธรรมชาติเราก็ต้องให้คนที่รู้จักก่อนสนิทก่อน แต่ว่าในยุคของท่านนบีเนี่ยนบีสั่งเอาไว้ครับนบีบอกว่าท่านจงส่งไปด้านขวานบีกินก่อนแล้วก็ส่งไปทางด้านขวาก่อน วนจากอาหรับเบดูอินแล้วก็วนไปที่คนอื่นคนอื่นคนอื่นอันนี้คือในลักษณะของภาชนะที่ใช้ร่วมกันเช่นในยุคอดีตเราอาจจะ กินน้ำขันเดียวกัน น้ำเนี่ยขันเดียวกันแต่ว่ากินกันทั้งวง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่แปลกเพราะเดี๋ยวนี้มันคือแก้วใครแก้วมันลักษณะแบบนั้นแต่ในยุคของท่านนบีเนี่ยก็มีเหมือนกันที่มีการเสิร์ฟน้ำในลักษณะที่ใช้ภาชนะร่วมกันนบีส่งเนี่ยนบีส่งวนขวากับข้าวก็เหมือนกันเวลาเราจะตักเราจะส่งก็ส่งไปทางด้านขวาก่อนครับ นี่คือสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท้ายที่สุดครับเพื่อนสนิทอบูบักรอัสซิดดีกกินคนสุดท้าย นั่งเป็นวงกลมเนี่ยวนไปเนี่ยกว่าจะถึงอบูบักรอบูบักรกินเป็นคนสุดท้าย นี่คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือยึดตามซุนนะห์ของท่านนบี วนจากทางด้านขวาก่อน นะอันนี้ก็เป็นรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม เวลาดื่มกินก็ไม่ดื่มแบบในลักษณะของการยืนนบีห้ามในการที่จะยืนดื่มให้นั่งดื่ม อันนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับรออารอจุลันเห็นชายคนหนึ่งยัชรบุกออิมันกำลังดื่มน้ำอยู่ในท่ายืน นะ ฟะกอละท่านนบีก็กล่าวกับเขาว่าฟะกอละละฮูกิ จงอาเจียนมันทิ้งเสียอาเจียนออกมา คือไอ้น้ำที่ดื่มอยู่เนี่ยคือให้อ้วกออกมาซะคายออกมาซะบ้วนออกมา ชายคนนั้นก็ถามว่าลิมาทำไมล่ะครับท่านนบี กอละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า อายะซุรุกะอันยัชรบะมาอะกัลฮิร นะ เจ้าเนี่ย นะท่านนบีก็ถามว่าท่านชอบหรือที่จะดื่มน้ำร่วมกับแมวของท่านในภาชนะเดียวกันนบียกตัวอย่าง ท่านชอบไหมล่ะถ้าสมมุติว่าน้ำที่ท่านดื่มเนี่ยเป็นภาชนะที่แมวดื่มร่วมกับท่านเนี่ย แมวที่เราเลี้ยงไว้อยู่เนี่ยกินน้ำแก้วเดียวกันนั้นท่านชอบไหมชายคนนี้บอกว่าละไม่ชอบครับไม่เด็ดขาดผมไม่กินอยู่แล้วภาชนะร่วมกับแมวคือของใครของมันอยู่แล้ว ท่านนบีก็บอกว่า ฟะกอชชะริบะมาอะกะมันฮุวะชัรรุนมินฮุชชัยฏอน เขาบอกว่า เพราะแท้จริงแล้วมันมีตัวที่เลวกว่า ในการร่วมกินกับท่านด้วยนั่นก็คือชัยฏอน ขนาดแมวอ่ะท่านยังไม่กินร่วมกับมันเลยอ่ะแต่ไอ้ท่านยืนกินเนี่ยขอให้รู้ไว้เถอะว่าชัยฏอนน่ะมันกินอยู่กับท่าน ท่านจะเอาไหมล่ะแบบเนี้ย กินร่วมแก้วเดียวกับเราอ่ะจะเอาไหมท่านนบีก็บอกว่าเนี่ยคือไอ้ที่มันชั่วกว่านั้นมันแย่ไปกว่านั้นก็คือชัยฏอนมันกินร่วมกับเราด้วย จึงไม่แปลกเวลาเรารับประทานอาหารหรือเราดื่มน้ำต้องนั่งดื่มครับนี่คือสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ยังมีมารยาทอีกหลากหลายนะครับเยอะแยะมากมายที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้สอนได้บอกกับเราเอาไว้ นะต่อมาไม่ทานไม่ดื่มในภาชนะทองคำและก็เงิน การที่เราดื่มในภาชนะทองคำและเงินเนี่ยท่านนบีบอกเอาไว้ว่าเป็นสิ่งต้องห้ามเอาไว้เลยเพราะภาชนะที่เป็นทองเป็นเงินนะครับเป็นภาชนะของพวกกาเฟรในดุนยาแต่มันจะเป็นภาชนะ สำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นไอการที่เรารับประทานอาหารที่ทำมาจาก ภาชนะที่ทำมาจากเงินหรือทองคำ นะครับมันเป็นการแบ่งชั้นวรรณะมันเป็นการดูถูกคนจนเป็นการเหยียดหยามคนจน คืออาหารเราก็กินดีกว่าเขาอยู่แล้วเราจะต้องเอาภาชนะให้มันเลิศหรูกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย นะครับถ้วยชามเคลือบราคาแพงๆลักษณะแบบเนี้ย นะอันนี้ไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามแต่คือเปรียบเทียบให้ฟังว่า ภาชนะที่มันแพงนะระดับทองคำหรือว่าเงินเนี่ยหมายถึงว่าทำมาจากทองคำหรือว่าเงินเนี่ยนบีห้ามรับประทานเด็ดขาด ห้ามรับประทานจากภาชนะเหล่านั้น นอกจากนี้แล้วเวลาทานทานอย่างไรครับ วิธีการทานของท่านนบีในขณะที่ท่านนบีรับประทานอาหารเนี่ยนะครับเมื่อรับประทานอาหารหมดท่านจะ เลียที่นิ้วของท่าน3นิ้วสมัยเราไม่ได้กินข้าวกับมือละเรากินข้าวกับช้อนเราก็กินกับช้อนให้เกลี้ยงนั่นแหละ นะไม่ต้องถึงขนาดว่าจะต้อง เลียนิ้วดูดนิ้ว นะในกรณีที่เราใช้ช้อน ในที่นี้หมายความว่าถ้าเรากินอาหารกับมือเนี่ย กรณีที่ใครยังกินอยู่กับมืออยู่หรือว่ากินอาหารในลักษณะที่เป็นดั้งเดิมอยู่ นะครับนบีบอกว่าไงบอกว่าให้เลียนิ้วดูดนิ้วออก3ครั้ง นะไม่ได้บ่งบอกถึงความตะกะแต่อย่างใดคือถ้าเราไปเอา มารยาทของสังคม สากลเนี่ยเขาก็จะมองว่ามารยาทของมุสลิมนี่คืออะไรดูดนิ้วมันคือความตะกะตะกามหรือเปล่า เราอย่าเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ นะครับเพราะสิ่งที่นบีทำนบีบอกว่าไงครับก็คือเป็นการไม่ให้มีเศษอาหารต่างๆติดอยู่ตามซอกนิ้วอยู่ ทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะนบีบอกเอาไว้ว่า ฟะอินนะกุมลาตัดรูนะฟีอัยตออามิกุมอัลบารอกะเพราะท่านไม่รู้หรอกว่า อาหารส่วนไหนมันมีบารอกะอยู่มันมีความจำเริญความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแฝงอยู่ กินไปทั้งหมดนะไม่อิ่มแต่ไปอิ่มไอตอนดูดนิ้วนี่แหละ นะอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไว้อยู่ หรืออาหารใดก็ตามแต่ที่มันตกนบีก็บอกให้มาเช็ดทำความสะอาดถ้าล้างได้ก็ล้าง นี่คือลักษณะของท่านนบีบางคนรู้สึกว่าตกแล้วก็ตกเลยทิ้งไป แต่ว่าในยุคสมัยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามบริบทด้วยต้องดูพื้นด้วยว่าถ้าเป็นที่บ้านก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เป็นต่างสถานที่พื้นที่เขาใส่รองเท้าเดินไปพื้นปงพื้นปูนเราไม่รู้ว่ามีนายงนยิสหรือเปล่าอันนั้นก็พิจารณาขึ้นอยู่กับเราพิจารณานะครับศาสนาไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล มีเหตุผลให้เราพิจารณาว่าถ้ามันสกปรกจนเกินไปเราก็อาจจะทิ้ง แต่สำหรับนบีเนี่ยในยุคอดีต เป็นพื้นทรายเป็นทะเลทรายเวลาอาหารตกไปมันก็คือเปื้อนทรายก็คือเช็ดอาหารส่วนใหญ่ของนบีก็เป็นอาหารลักษณะที่มันแห้งๆไม่ใช่อาหารเปียกอาหารชื้นแต่อย่างใดในยุคเราก็ใช้การวินิจฉัยวิจารณญาณเอาได้ในเรื่องส่วนตรงนี้นะครับ แล้วเวลากินก็คือกินให้หมดนะนี่คือลักษณะของท่านนบี ประการต่อมานะครับก็คือปริมาณอาหารที่เรารับประทานจะต้อง เป็นปริมาณอาหารที่มันพอดิบพอดี นะครับ โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกเอาไว้ว่าบิฮัสบิอิบนุอาดัม ท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าเพียงพอแล้วแหละสำหรับลูกหลานอาดัมทั้งหลายด้วยกับอาหารเพียงไม่กี่คำ นะที่จะสามารถทำให้ชีวิตของเขาดำเนินต่อไปได้จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยนบีบอกไว้เลยว่าจริงๆกินข้าวไม่กี่คำเนี่ยวันหนึ่งเขาก็อยู่ได้แล้ว นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้กินอย่างนั้นเราก็จะกินให้มันเยอะเข้าไว้อิ่มเข้าไว้เอาความสุขของเราเป็นหลักโดยที่ไม่ได้ดูความต้องการของร่างกายจริงๆว่ามันต้องการแค่ไหน ทีนี้พอเวลาเรากินเยอะไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดอันตรายต่อร่างกายของเรา แต่นบีก็บอกเอาไว้ว่าแต่ถ้าหากว่ามันจำเป็นจริงๆก็ให้แบ่งท้องออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนั่นก็คืออาหาร หนึ่งส่วน นะครับแล้วส่วนที่สองก็คือน้ำส่วนที่สามก็คือเว้นที่ไว้หายใจก็คือเป็นความว่างเปล่าในท้องของเรา บางคนนี่กินจนกระทั่งหายใจไม่ออกนะครับ จุกขึ้นมาอยู่ที่คอหอยเวลาเรากินกันเนี่ยเรากินกันขนาดนั้นนะบางที่เนี่ยร้านอาหารมุสลิมบางที่เนี่ยเปิดนะครับใน Facebook เนี่ยโปรโมชั่นเพียบเลย แข่งกันใครกินได้เยอะที่สุดไปตามเขาด้วยนะ กินได้เยอะที่สุดมากที่สุดนะฟรี คือเลี้ยงฟรีเลยอะถ้าทำสถิติกินได้เยอะที่สุดของร้านนี่คือให้กินฟรีเลยหลายคนก็พยายามอยากไปทำสถิติเอาสนุกเอาฟรีเขาว่าแต่ การกินแบบนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายศาสนาห้ามนะครับ ไม่ได้โดยเด็ดขาด นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่ามารยาทในการกินอาหารอีกเยอะแยะมากมายพี่น้องซึ่งเราสามารถที่จะค้นคว้าหากันได้ง่ายๆแต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมนั้นได้พูดไปเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่อยากจะเตือนตัวผมเองแล้วก็เตือนตัวพี่น้อง ว่าสิ่งบางสิ่งเนี่ยมันเป็นหญ้าปากคอกมันเป็นสิ่งใกล้ตัวเราซึ่งเราสามารถนำไปใช้แล้วเราสามารถเข้าใจถึงเหตุผลได้ว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงห้ามแบบนั้นแบบนี้ทำไมรอซูลถึงบอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ทุกอย่างล้วนมีเหตุผลทุกอย่างล้วนมีประโยชน์ต่อบรรดามุสลิมเองแล้วถ้าหากใครนำไปปฏิบัตินะครับไม่ว่ามารยาทใดในโลกเขาก็ยอมรับ ใครที่นำสุนนะของท่านนบีไปปฏิบัติในการรับประทานอาหารไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหนในโลกนี้ นะครับทุกคนเขาก็ยอมรับหมดเพียงแต่ว่าเราจะต้องนำไปใช้และเมื่อเรานำไปใช้แล้วสิ่งเหล่านี้ ก็จะได้ผลบุญตอบแทนกลับมาด้วยนี่คือมารยาทในการกินการอยู่นะครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับใครจะไม่ทำแบบนั้นก็ได้นะไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปหนาแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าท่านก็จะไม่ได้รับผลบุญและก็ไม่ได้ตามสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีมันลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม